ถูกคนด่าติดคุกไม่ควรได้โอกาสขอกลับเข้าวงการหาเงินช่วยแม่หลังจากที่ชีวิตของเธอนั้นได้พลิกผันกลายเป็นบุคคลที่สังคมยังคงตั้งคำถามอยู่เสมอว่าแท้จริงแล้วเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไรตั้งแต่ได้รับอิสรภาพพิงกี้เองยังคงเก็บตัวไม่ได้พบเจอใครหรือว่าออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา3เดือนที่เธอต้องอยู่ในนั้นและตัวของคุณแม่พี่ชายยังคงไม่ได้รับการปล่อยตัวออกมาเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่หลายคนกำลังแบ่งเป็นสองฝั่งว่าพิงกี้นั้นควรจะได้รับโอกาสกลับเข้าสู่วงการอีกครั้งหรือไม่ด้านหนึ่งก็บอกว่าน่าจะให้โอกาสเพราะเธอเป็นคนกตัญญูเล่นละครหาทุนช่วยครอบครัวมาตั้งแต่ยังเล็กและคงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนอีกด้านหนึ่งบอกว่าไม่ควรแล้วหากเป็นคนธรรมดาก็ยากที่จะได้รับโอกาสแบบนี้ถึงจะอย่างไรก็ตามคงจะต้องให้ทางผู้ใหญ่เป็นคนตัดสินใจเองทางเราเวลาทำอะไรพลาดไปก็คงอยากได้รับโอกาสกลับตัวอีกสักครั้งตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีทั้งคนรักและคนไม่ชอบพิงกี้จะทำอย่างไรต่อไปกับอนาคตในวงการบันเทิงซึ่งเธอเคยตอบเอาไว้เมื่อครั้งก่อนที่เป็นข่าวเราเป็นคนเงียบเราไม่ได้เป็นคนพูดอะไรอยู่แล้วอยากทำหน้าที่ให้ดีที่สุดมีคนที่เรารักอยู่ข้างๆเราล้มมันจึงมีสักวันที่เราจะแข็งแกร่งขึ้นมาอนาคตไม่แน่นอนเรารู้ว่าเราเป็นลูกกตัญญูของพ่อแม่ทำงานเลี้ยงดูพ่อแม่มันอาจจะมีอะไรที่ไม่ดีบ้างก็แล้วแต่พิงกี้เข้าวงการบันเทิงตั้งแต่7ขวบจากนั้นก็มีโฆษณาอีกหลายชิ้นก่อนจะเริ่มไปทางละครส่วนละครที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักเป็นอย่างมากเรื่องแรกคือดาวพระศุกร์นั่นเอง